อันนี้แกบจ้าแกบที่มันเน่าแล้วเด้อจ้า อันนี้แกบค่ะ คู่หนึ่ง อันนี้ขี้งัวเด้อค่ะ บ่ใส่หลายใส่เครื่องหนึ่ง อันนี้ทรายเด้อค่ะ ทรายกับดินในย่างละปุงกีเอามาผสมกันเด้อค่ะ ทรายพื้นบ้านเท่านี้แหละจ้าทรายก่อสร้างเพ ทรายเฮามาเฮ็ด ก่ออิฐก่อปูนเท่านี้ละอันนี้ทรายก็ดิ ผสมใส่กันกับแกบด้วยค่ะ แกบกับแกบดำแกบเน่าเลยละ บ่แม่นแกบจ้าใบมันงามมันกำลังขึ้น มันกระถางน้อยจ้ามันละใบใหญ่อย่ามันล่มแม่พรแล้วสิเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ได้อจ้า เวียนอันนี้ละจ้า อันนี้คือกาบบักข้าวเด้อค่ะ เซน้ำเลยเด้อจ้า เด้อจ้าเซน้ำแล้วเอาลงก้นกระถางเด้อค่ะ บ่ให้มันแน่นจ้า ประมาณนี้แหละค่ะ วันนี้เฮากระตักดินที่ผสมแกบผสมเทา ทรายมีสามอย่างเด้อค่ะ ผสมแกบแน่ทรายแน่ ดินแน่จ้า สามอย่างเด้อจ้า นะจ้า เด้อจ้า ผสมสามอย่างทรายแกบ แล้วก็ ขี้ง่วนน้อยๆเด้อค่ะบ่ได้ใส่หลายจ้ะ ใส่ขี้วัวด้วย นี่ที่เฮามักไว้นี่เด้อจ้ะ ไอ้พ่อนบ่ได้ใส่หยังหลายดอกจ้า ก็สิขวมกระถางใส่เลยเด้อค่ะ มาเบิ่งมาส้มน้ำกันค่ะ เด้อค่ะ มันกำลังออกฮาก แม่พรว่าโอ้ยกระถางมันน้อยย่านมันล้ม เด้อจ้ะ เด้อจ้ะ พรละสิเปลี่ยนกระถางกระถางมันน้อยค่ะ เด้อจ้าโอ้ยหากมันหลายเนาะเจ้าพ่อมันขึ้นงามเนาะ นี่จ้ะเฮาก็สิตั้งลงโลดเด้อค่ะ จ้ะ บ่ต้องเอาดินออกเฮาตั้งลงไปเลยจ้ะ อันนี้เฮาก็เอาผสมดินที่เฮาผสมนะ เอาไว้ทั้งข้างเด้อค่ะ เฮ็ดง่ายๆเด้อจ้าเพราะเปลี่ยนกระถางซื่อๆ อันนี้ก็เอาไว้ทั้งข้างบ่ให้มัน แน่นดินจ้ะให้มันโป่งเด้อค่ะ เด้อจ้ะ เด้อจ้ะ มันโป่งอย่างนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเด้อจ้ะ แค่นี้แหละค่ะ อย่าลืมเด้อกดติดตามแม่พรในเด้อค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะนี่ งามบ่จ้าไผหูจักซื้อมันบอกแม่พรในเด้อจ้า งามบ่จ้า สาก็ได้สามใบจ้าเนี่ย งามบ่ค่ะ งาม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 มาเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะนี่ งามบ่จ้าไผหูจักซื้อมันบอกแม่พรในเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ